เพลงทั้งนั้นเลย ตอนนี้จะเป็นช่วงพูดช่วงเดียว ผมขอพูดยาวนิดนึงนะ พอผมอยู่บ้านผมไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ภรรยาพูดหมดเลย เป็นเหมือนกันใช่ไหมพี่ชัดเป็นไหม Sunny Side Up คืออัลบั้มใหม่ BODYSLAM ฮะ เมื่อปีที่แล้วเราเพิ่งออกอัลบั้มเต็ม แล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Impact ไป 3 รอบที่ Impact ก็ เป็นอัลบั้มที่ ภรรยาผมแซวว่า นี่มันอัลบั้มลูกชัดๆ คือเพลง หลายๆเพลงในอัลบั้มนี้เราพยายาม ทุกๆอัลบั้มของ BODYSLAM เราพยายามที่จะ จริงใจกับความรู้สึกตัวเอง จริงใจกับสถานการณ์ของตัวเองในแต่ละช่วงเวลาจริงๆฮะมันถึงเป็นอัลบั้มแรกเราพูดถึงความรักความคิดถึงความหวังความฝัน ต่อมาก็คุกรุ่นไปด้วยเรื่องของความเชื่อการฝ่าฟัน การพยายาม ในช่วงเวลาเข้มข้นของชีวิต เราร้องออกมาเพื่อให้กำลังใจตัวเองและในขณะเดียวกัน หลายคนที่ได้ยินมันก็ได้รับพลังงานดีๆกลับไปด้วย เช่นเดียวกันฮะ Sunny Side Up เราก็ใช้ หลักคิดเดียวกันคือเราอยากจะร้องเพลงในสิ่งที่เราคิดเราเชื่อ เรารู้สึกจริงๆมันเลยเป็น ข้อความที่ ทุกคนได้ยินผ่านเพลง Sunny Side Up หลายๆคน รู้ใช่ไหมว่า Sunny Side Up คืออะไรSunny Side Up คือผมไม่เคยรู้มาก่อนจนไปมีโอกาสไปเที่ยวฮะแล้วก็ ไปอาหารเช้าไปสั่งอาหารเช้าแล้วก็มีบูธของทอดไข่ แล้วมันก็มีแบบ ไข่ให้เราเลือกหลายแบบเลยว่าเราจะเอาสุกแบบไหนอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีอันนึงเขาเขียนว่า Sunny Side Up ผมบอก เฮ้ยมันเพราะจังเลย มันเพราะมากเลยนะ Sunny Side Up มันแบบ มันคือชื่อเรียกของไข่ดาวที่มันสุกแค่ด้านเดียวแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันโชว์ไข่แดงสีส้มๆแดงๆสวยๆไข่ขาวกำลังสุกพอดีพอดีขาวเนียน เฮ้ยแล้วผมก็แบบ ผมก็จดผมเป็นคนชอบจดบันทึกนะ ก็จดเฮ้ยชื่อเนี้ยมันต้องทำอะไรได้ เดี๋ยวค่อยเอามาคิด ปรากฏว่า กลับมาคิดต่อตอนแต่งเพลงนี้ มันเหมือนไข่ดาว Sunny Side Up มันเหมือนคนเหมือนกันเนาะ มันเหมือนเราเหมือนกันเนาะที่ ตอนนี้เรา ไม่ว่าจะเหนื่อย จะท้อ จะโดนความร้อน จากข้างนอกจากที่ไหนมาเนี่ย แต่เรากลับบ้านไปเนี่ย เราไม่อยากโชว์ด้านไหม้ที่โดนกระทะจี่ไว้ เราอยากโชว์แต่ด้านขาวสุกพอดี ด้านแดงๆที่สวยงาม ให้กับคนที่บ้าน ให้กับลูกๆ เราได้เห็นได้รู้สึกได้มีความสุข ได้จำเราในแบบนี้ ไข่ดาวมันก็มาเป็นเพลงได้ซะอย่างนั้นครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนแฟน BODYSLAM ตอนนี้ ก็เริ่มมีครอบครัว มีลูกอาจจะรู้สึกได้ว่า ผม พูดถึงเรื่องอะไรจริงๆแต่หลายๆคนก็อาจจะตีความในแบบของตัวเองไม่อาจจะไม่ต้องพูดเรื่องลูกไม่ต้องพูดเรื่อง อาจจะพูดเรื่องคนรักอาจจะพูดเรื่องเพื่อนพ่อแม่ ไม่ว่า เราจะมีความทุกข์แค่ไหน จากชีวิตของเราแต่เราจะทำดีให้กัน เราจะยิ้มให้กัน ส่งข้อความดีๆให้กันในทุกๆวันเพราะไม่มีใครรู้จริงๆว่าวันสุดท้ายของชีวิต มันจะมาถึงเมื่อไหร่ตอนไหน สองเพลงที่จะร้อง ต่อจากนี้ เป็นสองเพลง ที่ตั้งใจ แต่งตั้งใจร้องตั้งใจทำ เพื่อบอกใครบางคนที่บ้านของผมครับผมจากอัลบั้ม Sunny Side Up ครับ
ทุกความเศร้าใจ มองมน ขอบคุณ คือความทุกข์ระทม ที่เป็นเหมือนความ หวังดี เจ็บปวดจนได้รู้ รอยน้ำตามันทำให้ใจแข็งแกร่ง โลกอาจดูโหดร้าย สักเท่าไร หนึ่งคนนี้ยังมีรอยยิ้มให้เธอเสมอ วันที่เธอเหนื่อยล้า ไม่มีใคร ยังมีฉันฟังน้ำคนนี้ที่มีแต่รัก ไปจนวันสุดท้าย ที่เรา ร่ำลา โอ้ เห็นมวลหมู่ไม้ยืนต้นอยู่แข็งแรงเติบโตท่ามกลางแดดร้อน ยังสะท้อนว่าเราต้องก้าวไป เจ็บปวดจนเข้าใจความร้อนของชีวิตที่แสนงดงามโลกอาจดูโหดร้ายสักเท่าไร หนึ่งคนนี้ยังมีรอยยิ้มให้เธอเสมอ วันที่เธอเหนื่อยล้า ไม่มีใคร ยังมีฉันคนเดิมคนนี้ที่มีแต่รัก ไปจนวันสุดท้าย ของเรา จะมี แต่รัก ให้เธอ จนถึงวัน สุดท้าย โอ้ วันสุดท้าย โอ้ โอ้ วันสุดท้าย วันสุดท้าย ว่านานพอ ช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกันจนวันสุดท้าย ในวันแห่งการพลัดพราก คำว่ารักไม่ เคยลับหาย อ้อมกอด อบอุ่นอยู่ไม่ไกล ฉันอยากเห็นเธอยังยิ้มได้อยู่ฉันอยากรู้ ว่าเธอไม่เป็นไร เมื่อถึงวันต้องจากกันไป ไม่คำว่าไม่สิ้นสุด คำว่ารัก เชื่อใจ สองเราไว้ด้วยกัน โอ้ หากต้องมีสักวันที่เธอเห็นดวงดาวลับฟ้า และเรา อาจไม่ทันพูดคำลา ฉันอยากเห็นเธอยังยิ้มได้อยู่ฉันอยากรู้ ว่าเธอไม่เป็นไร เมื่อถึงวันต้องจากกัน ไป ฉันอยากเห็นว่าเธอมีความสุขอยากเห็นเธอ เป็นอย่างที่ฝันไว้ มีชีวิตที่สดใส เมื่อถึงคราวที่ดวงดาวลับฟ้า ให้รอยยิ้มแทนถ้อยคำร่ำลา ก่อนสองเราต้องจากกัน ไป ก่อนเสียงเราจะลาลา ไป